หีบที่แสนล้ำค่า เปิดมาเจอหุ่นยนต์เอาเลย หุ่นยนต์ตัวนี้ทำให้คุณยิ้มขึ้นมาบ้างไหม ยิ้มจนมึนหัวเลยหรือเปล่าล่ะ สิ่งที่ทำให้คุณยิ้มแบบสยองมีหลายอย่างทั้ง The Hunter บอส ผีหน้ากาก แต่ถ้าผีหน้ากากเนี่ย อาจจะตัวจริงหรือเปล่า ถ้าอยากรู้กดติดตามและกดกระดิ่งไปรับชมกัน
This is our room, Hari.
Yay! This whole room is for me?
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
Mom, Dad, this bed is super fluffy.
Smiling X Zero
<sighs> I hope this vacation never ends.
เหนื่อยชะมัด
No! So cold.
เจ้าผีตัวนี้ที่จะทำให้คุณต้องยิ้ม หรือว่ามันจะพาให้คุณมึนหัวไปทั่วเลยแหละ นั่นแหละหน้ากากที่คุณต้องใส่ทุกที่เพื่อจะทำให้คุณยิ้ม
Welcome to the X Corporation.
No! So cold.
ขอย้อนกลับมาสักพัก คุณเห็นตาของเจ้าหน้ากาก
Well, the X Corporation.
ของผีกาตัวนั้น มันมึนหัวไหม ล่ะ
Yes, my lord. I will serve.
และต่อมา เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมล่ะ Smiling X Crop เฉยๆ ใช่แล้วแหละ ตอนนี้อินดีเฟลเขากำลังจะผลิตให้ทุกคนยิ้มออกมา ในเวลาที่ประเทศสเปน บริษัทแห่งหนึ่งที่ประเทศสเปน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา บริษัทแห่งหนึ่ง ถูกบอสที่กำลังเป็นบ้าคลั่งอยู่ตอนนี้ ถูกใส่หน้ากากยิ้ม เราก็ถูกใส่หน้ากากยิ้มเช่นกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สามทุ่ม เวลาที่ประเทศสเปน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สเปที่ประเทศสเปน คุณคงเข้าใจนะ ว่าประเทศสเปนมีหน้ากากที่ทุกคนต้องใส่ บริษัทนี้นี่แหละบอส จะพ่นไอยิ้มใส่เรา อันสุดท้าย ขอโทษทีนะที่เราต้องพูดแบบตื่นเต้น มันเป็นอันสุดท้ายจริงๆ Smiling X Club ภาค สอง ที่ทำให้ทุกคนต้องยิ้ม หน้ากากยิ้มใส่กันหมด Smiling X ทู ทุกคนกายเดินขาเป๋ รู้สึกว่าจะยิ้มกันมากขึ้น ขนาดกาดที่ดูกล้องวงจรปิด ยังต้องใส่หน้ากากยิ้มเลย คุณรู้ไหมว่าใครทำให้โลกเราได้มีพลังงานยิ้มมาแบบนี้ แล้วตัวหลอนซะด้วย